รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ผู้ชมครับงานหมอลำครับที่เขาจัดคอนเสิร์ตหมอลำกันเนาะวงดังๆมาประชันกันเพียบเลยนักร้อง
อืม
ค่ะ
นักร้องแดนเซอร์พึบพับเต็มเวที
โอ้โฮ
เวทีใหญ่มาก
แล้วงานนี้ประกาศก่อนที่เขาจะจัดงานด้วยซ้ำว่างานนี้ยันหว่าง
เออ
ใช่ทุกคนก็โอ้โหเต็มที่
โอ้โฮ
อืมพอยันหว่างเท่านั้นเราก็เต้นประคองไง
อา
บางคนเนี่ยนะมาตอนห้าทุ่มไงกำ
โอ้โ
อ๋อ
ลังได้ฟิล
ฮ
เออก็ยันหว่างไง
เออ
เออ
ก็ไปเที่ยวหาเพื่อนที่นู่นที่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยมางานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยฮะปรากฏว่ายังไม่ทันได้ถึงไหนเลยเที่ยง
เออ
เป็นไง
คืนตีหนึ่งมั้ง
ใช่
อืม
ตำรวจขึ้นบนเวทีประกาศยุติการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำทุกคนก็งงอ้าวฉันซื้อตั๋วมาเพราะตั๋วยันวางนะแล้วทำไมประกาศเลิกก่อนเวลาอย่างนี้ล่ะไม่พอใจกันอุ้ยขว้างปาสิ่งของบนเวทีเต็มไปหมดเลยไปดูฮะ
เลย น้องๆเชิญกลับบ้านได้เลย จริงๆขออนุญาตจริงๆครับ ขออนุญาตจริงๆครับสภ.เมืองสุรินทร์ ยินดีรับใช้ทุกอย่าง นะครับ เวลามันเลยเลยเถิดมาขนาดนี้แล้วครับ ครับ ที่ยอมรับผิดครับยอมรับผิด ยอมรับผิดแต่ทำยังไงให้เราได้พ้นภัยโควิดกัน
นี่นี่นี่
คือไม่เข้าใจเวทีใหญ่ขนาดนี้ต้องขออนุญาตจัดก่อน
อืม เออ
นั่นน่ะสิ
ต้องบอกเวลาเวลาขออนุญาตคือยันหว่างไปว่าเขาอนุญาตมาแล้วถูกไหม
แดนส่งแดนเซอร์ก็ยังงงๆกันอยู่นะ
อืม
ใช่
เออ
นะฮะคือหลังจากนั้นชุลมุนเลยครับผู้คนมากันเป็นพันๆคนนะฮะตำรวจขึ้นไปบนเวทีแล้วบอกว่าอ้าววงหมอลำ บอยสิริชัยหยุดเล่นเลยนะ
อืม
อ้างว่าป้องกันสถานการณ์โควิด
คืออันนี้เราเข้าใจนะโควิดระบาดแล้วคนไปกันเยอะ
ค่ะ
ใช่ ก็นี่แหละครับคนก็ไม่พอใจไง
เออ
เพราะงานนี้ประชาสัมพันธ์ว่าจะเล่นถึงเช้าอ่ะ
คืออนุญาตไปแล้วไง
เออ หรือยังไง
เออ
ต้องชี้แจงนะฮะเพราะว่ามีคนใช้ Facebook คนนึงมาโพสต์บอกว่าสุรินทร์ไหนบอกโรคประจำถิ่นนำร่องไง พอมาวันนี้มีงานหมอลำยกเลิกกลางคันทั้งที่ทุกคนเสียค่าบัตรเข้าชมคนละร้อยยี่สิบถ้าจะยกเลิกเร็วทำไมไม่บอกกันเร็วล่ะ จัดงานแบบนี้ทำไมจะจัดและจัดให้คนด่าทำไม ทีมข่าวลงไปที่ไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ครับบอกว่าเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันขึ้นขว้างปาขวดไปบนเวทีเพราะโมโหที่คอนเสิร์ตหยุดเล่นกลางคันคนดูเยอะประมาณ สองถึงสามพัน คนว่าได้
โอ้โฮ
หลังจากมีการขว้างขวดไปบนเวทีครับทุกคนก็ทยอยกันออกจากพื้นที่แล้วก็มาโวยวายต่อด้านนอกก่อนจะค่อยๆสลายตัวกลับบ้านกันไป
เมื่อกี้แอบอ่านคอมเมนต์นะพี่
อืม
ว่า
บางคนเขาบอกว่าเนี่ยเขาออกมาตรการตั้งแต่ช่วงบ่ายแต่งานเวทีมันตั้งไปแล้วไง
อืม
ถูก
ค่ะ
แล้วเขาเริ่มรันตอนค่ำใช่ไหมคะ
คนก็ไม่รู้
คนก็ไม่รู้
อืม
อืมเนี่ยฮะ คนก็ไม่รู้จะยังไงกันต่อดีอ่ะอารมณ์มันยังค้างอ่ะ
อืม
อืม
ลองไปฟังพ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ละแวกนั้นครับ
ก็มีขว้างขวดกันนะคะมีขว้างขวดขึ้นข้างบนก็เหมือนกับเขาอาจจะกินเหล้าเมาแล้วแบบโมโหแบบหยุดหยุดหยุดกระทันหัน
อ๋อหยุดกระทันหันอย่างงี้ใช่ไหมแบบกำลังได้
ใช่
feel ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนี้แหละ
อืม แล้วแล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนเยอะไหมฮะ
เยอะมากค่ะ เยอะมาก
ประมาณ
เกือบสามพันคนได้มั้งคะ
อืมตอนนี้ก็คือแบบชุลมุนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ตรงเนี้ยพี่มีใครแบบแบบ แบบ โดนแบบลูกหลงอะไรไหม
อันนี้หนูไม่ทราบเลยคนเยอะจริงๆค่ะ
แงไปที่อ้าวทำไมคอนเสิร์ตทำไมคนเดินออกมาจากคอนเสิร์ตเฮ้ยไหนก็ว่าซอดแจ้งอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยถามถามกันบอกว่าตีกันก็บอกก็เลยงงๆเอ้าตีกันทำไมไม่ค่อยเห็นได้ยินเสียงโป้งป้างแบบ
อืม
<coughs> อันนี้ออกมาข้างนอกไง
ครับครับ
คือมันตีกันแบบคือเราไม่ค่อยได้ยินว่ามันเหมือนตีกันอ่ะพอมาสักพักคนเดินมา ก็เห็นคนเขาก็มานั่งบ่นๆกันแบบเหมือนมาไม่คุ้มไม่อะไรเงี้ยคนดูเขาเหมือนว่าเขา
อืม
อะไรเงี้ยเหมือนมาดูแล้วไม่คุ้มไม่อะไร
อืม
นี่ ๆ
นี่นี่
อืม
คือตำรวจก็สั่งยกเลิกกลางคันแหละตำรวจคงได้รับแจ้งมาว่างานนี้มันจัดแบบเลยเวลาเพราะตอนที่ตำรวจขึ้นน่ะห้าทุ่มเที่ยงคืน พอห้าทุ่มเที่ยงคืนอะคนมันเพิ่งเริ่มมาเองเพราะเขาบอกว่ายันวาง
ค่ะ
ใช่
เออ
เออ
ก็จัดงานโปรโมทงานบอกยันว่างยันสว่างอ่ะ
ใช
คือเหมือ่นสองหน่วยงานไม่คุยกันหนึ่งก็คือหน่วยงานที่อนุญาตให้จัดกับสองคือหน่วยงานเจ้าหน้าที่ภาครัฐก็คือตำรวจนั่นแหละ
อืม อืม
คือตำรวจเอาทำหน้าที่ของเขานะเราต้องว่าไม่ได้ตำรวจกำลังทำหน้าที่แต่ผู้จัดงานกับคนขออนุญาตจัดเนี่ยอันนี้ต้องมาอธิบายแล้วล่ะ
คนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะขัดผลประโยชน์อะไรยังไงกันหรือเปล่า
อืม เออ
อะไรอย่างนี้
อืม
ท้ายที่สุดบางคนบอกไปกันเป็นพันเลย ได้รองเท้ากลับมาครบใช่ไหมคะรองเท้าหาย
เออ
ช่วงชุลมุน
หรือไม่ก็สลับข้างกัน
เออ
เออแต่อยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งตำรวจเขาทำหน้าที่เพราะว่าปราบปรามเรื่องของการระบาดของโควิดอยู่เนาะแต่สิ่งที่เราเราฟังคือผู้จัดงานเนาะพี่
เออ ใช่
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เออแล้วก็คนอนุญาตให้จัด
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม